ดคนไหม คุณน่ะ ปาดมึงเด้มึงเด้ ไปยังไดนี่ไปบ่ได้ดอกคนหลายโพด คนหลายคนหลาย ปกติเขาคือมีล็อกกังฮะ อย่างทางในบ่ได้เลยคนหลายค่ะคน นี่เดี๋ยวเอาไก่ทอด เอาบ่นี่นี่ไก่ทอด นี่แหม่ กินบ่ บ่มีแนวกินเหรอเด้ จังไดเอาย่างไป นี่ย่างกลับมาอีกอยู่บ่ <coughs> คนหลายค่ะก็ ย่างเขาด้านในบ่ได้แล้วคนหลาย งานทุ่งศรีเมือง คนน่ะ ปาดร้าน ของกินเยอะแยะเลย ป้ายางเขาทางในปะ น้ำเงาะน้ำเงาะก็มี น้ำเงาะน้ำลำไย